โฆษณาที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เคยถ่ายเลยนะคะ อันนี้คือครั้งแรกค่ะ
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มาแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์นี้ด้วยค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ ตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
พอได้เห็นเบื้องหลังก็รู้สึกว่าเขาทำงานกันโปรมากๆ แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกด้วยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ <laughs> รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วก็วันนี้คือตั้งแต่มาคือตื่นเต้นทั้งวัน แล้วก็พอได้เข้าถ่ายโฆษณาค่ะ ก็อาการก็หายไปทั้งหมดเลย แต่ว่าเป็นอาการตื่นเต้นที่ได้เข้าถ่ายโฆษณาแทนค่ะ
มันเป็นอะไรที่ต้องปังแน่นอนอะถ้าใครได้เห็นคือต้องรัก ต้องรักทุกๆคนแล้วก็รักทีมงานที่ได้ถ่ายทำแล้วก็ทุ่มเทกับโฆษณานี้มากๆค่ะ
ก็การถ่ายทำครั้งนี้นะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ได้แรงบันดาลใจนะครับเราได้เห็นแม่ชม เราได้เห็นทีมงาน Rosegold เราได้เห็น CEO น้องหนึ่งน้องวาวนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบลุยธุรกิจต่อไป แล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้เยอะมากๆแน่นอนครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ร่วมกับโปรเจกต์นี้ค่ะ ยังไงปังแน่นอน
เฉพาะตอนนี้นะว่าปังแล้วนะ ยิ่งถ้าใครได้เห็นคลิปโฆษณาตัวนี้นะวิดีโอตัวนี้ออกสู่สายตาประชาชนนะ ผมบอกเลยว่ามันปังยิ่งกว่าเดิมเป็น 10 เท่า สมชื่อ Sakana Collagen X10 ครับ
เมื่อคืนพี่นอนไม่หลับ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะ first time เลยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าไม่เคยไปในกองถ่าย หรือไม่เคยไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยจริง ๆ ค่ะ คือการที่เราจะได้มาเจอแม่ชม หรือว่าการที่จะได้มาร่วมกองเดียวกันกับแม่ชมพู่อารยาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามันมหัศจรรย์มาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับคนธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับ partner Rosegold คือต้องบอกเลยว่า CEO และ CEO ของเราสุดยอดมากๆค่ะ
สวยมากค่ะ สวยมากแม่ชมแบบสวยทุกมิติสวยทุกมุมเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากดูแบบไม่อยากกระพริบตาเลยอ่ะแม่สวยจริง ๆ ค่ะ
เป็นเกียรติมาก ๆ แล้วก็มันก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตเนาะที่เขาเรียกว่าร่วมงานกับคุณชมพู่อารยาที่เป็น global brand แบบนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ต้องบอกว่าขอบคุณแบรนด์ Rosegold มาก ๆ เลยที่ จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะ ให้ partner ของเรา
เอาจริง ๆ เลยคือพอเห็นที่คุณชมพู่เข้ามาในกล้องอะค่ะ คือหัวใจเต้นแรงมาก คือเหมือนกับว่ามันตื้นตันมากว่าแบบเฮ้ยเราอยู่กับแบรนด์มา1ปีอะค่ะ เรามองเห็นแบรนด์เราค่อยๆเติบโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันแบบเอ้ยมันถึงจุดนี้เลยเหรอ แล้วเราได้มาอยู่ในเฟรมเดียวกับเขาเลยเหรอ มันก็ตื่นเต้นนะคะแล้วถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากของแอนเลยค่ะ
ก็ทุกคนในกองก็คือ professional มาก ๆ เลยค่ะ ก็คือมืออาชีพกันทุกคนเลย แล้วก็โดยเฉพาะ CEO ของเรานะคะ แล้วก็คุณชมพู่อารยาด้วยค่ะ
ฝากถึงทุกคนนะคะ คือแบบทุกคนมืออาชีพมากๆ แล้วก็โรสโกทุ่มเทมากๆ รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วก็ ดีใจมากที่ได้มาอยู่ในครอบครัวโรสโกลด์ได้มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ ซึ่งแบบมีเงินก็คงจะซื้อไม่ได้เลยโอกาสแบบนี้ค่ะ
อย่างแรกพี่ต้องขอบคุณโรสโกมาก ๆ ที่ให้เกียรติ partner ขนาดนี้นะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกว่าถ่ายโฆษณากับแม่ชม คือถ้าไม่ได้โรสโกก็ไม่รู้ว่าจะหาโอกาสนี้ได้จากที่ไหน เพราะไม่ใช่ว่ามีเงินก็ได้มาถ่ายอะไรแบบนี้เนาะตื่นเต้นครับ แล้วก็ขอบคุณโรสโกมาก ๆ จริง ๆ ที่เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับ partner นะครับรักมาก
อันนี้คือขอบคุณจากใจเพราะว่าไม่ใช่แค่พี่ฝนคนเดียวที่เปลี่ยนชีวิตแต่ หลายๆ คน partner ในโรสโกคือแบบเปลี่ยนชีวิตไปเยอะมากชีวิตแบบว่ามีบ้านมีรถ มีชีวิตใหม่การความเป็นอยู่ของเราอะค่ะไม่ใช่แค่เรื่องรายได้ไม่ใช่แค่การขายแต่มันเป็นสังคมใหม่ๆ mindset ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราแบบเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอโรสโกแล้วก็เป็นหนึ่งในโรสโกค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ขายออนไลน์ แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้โรสโกกล้าพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตปิมแบบ 100%ในทุกๆมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น mindset การใช้ชีวิตทุกอย่างคือครบทุกมิติจริง ๆ แล้วก็สังคมที่ดีค่ะ ดีใจมากๆที่ได้รู้จักโรสโก
อยากจะขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็ทีมโรสโกทีมกองถ่ายทุกท่านนะคะ ซึ่งได้เตรียมความพร้อมมาอย่างดีมากทำให้รู้สึกแบบเป็นกันเองมากๆนะคะ ตั้งแต่เข้ามาก็คือไม่เกร็งเลย ถ่ายทำแบบ smooth ราบรื่นมากค่ะ
อยากบอกว่าขอบคุณทีมงานทุกๆคน ขอบคุณ CEO ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง วันนี้โรสโกเปลี่ยนชีวิตมิกจริงๆ ชีวิตจากคนคนหนึ่งที่เคยเป็นแอร์โฮสเตสมา 15 ปีไม่กล้าออกจากงาน มาจนถึงวันนี้มันได้ชีวิตใหม่กลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็ครอบครัวทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรายได้ความสุขคือได้หมดเลยได้จากที่นี่โรสโกค่ะ ขอพูดคำเดิมนะคะว่ามิกจะเป็นคนหนึ่งที่พาน้องหนึ่งน้องวาว ให้แบรนด์โรสโกไปไกลระดับโลกเหมือนเดิมค่ะ ยืนยันคำเดิมค่ะ
อยากขอบคุณ คำเดียวเลย คือ รู้สึกว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่โรสโกทำให้เรานะคะ เขาทำให้ด้วยใจจริงๆ วันนี้ในฝั่งของ partner เอง ก็ได้รับความดูแลเอาใจใส่ ได้รับการให้อย่างสุดหัวใจจริงๆ ในฝั่งของ partner และในฝั่งของลูกค้าเองค่ะโรสโกก็รับผิดชอบโดยการที่สร้างสินค้าที่ดีเพื่อลูกค้าจริงๆ มันไม่ใช่แค่ฝั่ง partner ที่ประสบความสำเร็จ แต่ฝั่งลูกค้าก็ได้สินค้าที่ดีจริงๆ และอยากจะบอกกับโรสโกว่าจะขอยืนหยัดอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้ตลอดไปเลยค่ะ